มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับเอามีดที่เราได้ลับคมมาเมื่อกี้นะครับมาทดลองตัดขวดน้ำนะครับก็เป็นขวดพลาสติกนะครับที่ใส่น้ำมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันคมนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ตัดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดขาดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับสำหรับวิธีการลับมีดที่เป็นสนิมนะครับให้กลับมาคมกริบนะครับมาชมเลย
2 hours later.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาในการลับมีดนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีดเป็นสนิมแบบนี้นะครับแล้วก็ คมนะครับจะล้มไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ได้ไปเก็บมีดเก่าๆมาเลยนะครับซึ่งจะมาลับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าวิธีการลับแบบนี้นะครับมันสามารถลับมีดได้คมกริบจริงๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวหินลับมีดธรรมดาปกติทั่วไปนะครับที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับผม ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นจับนะครับซึ่งได้ DIY นะครับจากไม้พาเลทเก่าๆนะครับซึ่งทำได้ง่ายมากๆนะครับถ้าใครต้องการ แท่นจับหินแบบนี้นะครับก็ไปลองรับชมติดตามคลิปได้เลยนะครับผมซึ่งผมได้ทำคลิปวิดีโอลงไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการ ลับ มีดตัวนี้นะครับให้กลับมาคมเหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง ไอตอนนี้มันก็คงไม่ต้องไปทดลองอะไรนะครับเพราะว่าเห็นว่ามันทื่อขนาดนี้ยังไงมันก็ตัดอะไรไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลับ คืนคมของมันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปลับนะครับหินลับมีดตัวนี้นะครับต้องแช่น้ำนะครับให้ อิ่มตัวนะครับ ก็นำหินลงไปแช่ในน้ำเลย แช่จนกว่า เม็ดฟองนะครับของตัวหินตัวนี้นะครับจะ หมดนะครับ เนี่ยจะเห็นฟองมันขึ้นแบบนี้นะครับ แช่จนกว่ามันจะอิ่มตัวนะครับแล้วเราจะมาทำการลับนะครับ นี่นะครับตอนนี้หินของเราก็อิ่มตัวกับน้ำเรียบร้อยนะครับ วิธีการลับนะครับหินลับมีดนะครับก็จะมี2ด้านนะครับให้เราเอาด้านที่หยาบที่สุดนะครับขึ้นมาลับก่อนนะครับ ก็วิธีการลับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้เรา จับ คมมีดนะครับดึงเข้าหาตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดึงเข้าหาตัวแบบนี้เลยครับ เนี่ยแล้วมันจะโดนคมนะครับ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับก็ให้เราดึงเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับ อย่าไปดันออกนะครับถ้าเราดันออกอย่างนี้นะครับ คมมันจะล้มนะครับผม ทำแบบนี้คือเรามองไม่เห็นคมนะครับให้เราดึงเข้าหาตัวนะครับ เราจะมองเห็นคมนะครับตอนที่เราดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เรารับแบบนี้นะครับเราจะเริ่มมา เห็นคมตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่เห็นไหมครับคมเราเริ่มมาแล้วนะครับ เปลี่ยนฝั่งบ้างนะครับ สลับกันไป เริ่มคมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ ลับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะคมนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะมาเก็บคมนะครับทำการเก็บคมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีดของเราก็เริ่มคมแล้วครับเดี๋ยวผมทำการลับเก็บสนิมให้เรียบร้อยนะครับ พอเราลับมีดนะครับจน เริ่มมีความคมแล้วนะครับ นี่นะครับความทื่อเริ่มหายไปหมดแล้วแล้วก็ให้เราทำแบบนี้นะครับ จับมีด แบบนี้นะครับ แล้วก็ ดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปแบบนี้เลย ข้างละ20ทีก็ได้นะครับ แล้วก็หันมาข้างนี้ครับ ทำเหมือนกันนะครับข้างละ20นี่ครับ ทีนี้มีดของเรา จะคมแล้วนะครับ พอเราลับมีดนะครับจนมีความคมเรียบร้อยนะครับก็ให้กลับฝั่ง มาอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นด้านละเอียดนะครับ ก็ให้เราทำ แบบเมื่อกี้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับฝั่งละ20ทีเหมือนกัน เรามาลับข้างนี้นะครับคือเป็นการเก็บคมนะครับ ให้คมนะครับมันละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการลับนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลอง หั่นมะนาวก็ได้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ ใช้มีดนะครับ ฝานมะนาวนะครับ ผมถ้าเกิดว่ามีดไม่คมจริงๆนะครับ ไม่สามารถฝานมะนาวเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็เราก็มาลองกันเลย ผมจะฝานแบบบางๆเลยนะครับ นี่เลยครับ บางมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็คิดดูเอานะครับ ว่ามัน มีความคมขนาดไหนนะครับ ขนาดมีดหนาขนาดนี้นะครับ ยังสามารถฝาน มะนาวนะครับ ให้บางได้ขนาดนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มันยอดมาก
ซึ่งจะเอาไปตัดขวดน้ำนะครับ ที่ใส่น้ำนะครับ ดูซิว่าขวดน้ำจะขาดครึ่งหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ เอามีดที่เราได้ลับคมมาเมื่อกี้นะครับ มาทดลองตัดขวดน้ำนะครับ ก็เป็นขวดพลาสติกนะครับ ที่ใส่น้ำมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันคมนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ตัดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดขาดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับสำหรับวิธีการลับมีดที่เป็นสนิมนะครับ ให้กลับมาคมกริบนะครับ มาชมเลย เป็นไงครับ วิธีการลับมีดของผมนะครับ จากมีดทื่อๆนะครับ กลับมาคมกริบนะครับ ผมสามารถตัดขวดน้ำได้นะครับ ดูรอยตัดนะครับ คมกริบนะครับ เหมือนมีดโกนนะครับ รออะไรนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ แชร์ต่อๆกันไปนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นวิธีการลับมีดนะครับ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ ผม คมจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ วิธีการลับมีดนะครับ ให้คมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ